สะพานมรณะ สารคดี
มาแล้วพี่เจ
อ่ะอ่านนะ
อ้าว
อ้าว
นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเขาเจอแล้ว <laughs> ใส่เลยเออเขาอ้าปากให้
อ่าลูก
ฮิปโปขนาดจระเข้
ว่ายังไงครับน้องแบงค์ครับเตรียมกดกล้องถ่ายรูปกันให้ดู หนึ่งสองสามน้องแบงค์ นี่ครับออกมาแจกรอยยิ้มหวานน่ารักน่ารักอย่างนี้ครับเรียกว่าช้างยิ้มนะครับ ได้ แหมตะกร้าไม่อยู่กับมือพี่ครับตะกร้าบินหนีครับผม ลูกที่สามครับว่ายังไง โอเค ขอบคุณคุณพี่มากๆครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือกับผู้ร่วมสนุกอีกสักครั้งครับ สำหรับงวงช้างนะครับมีเส้นเอ็นถึงสี่เส้นครับมัดด้วยกันเพศเมียนะครับเลยเรียกว่าช้างพังนะครับ นี่ครับเพิ่งออกตามมาที่หลังนะครับคุณยายบุญมีของเรานะครับ แบงค์นะครับ คุณยายครับให้ลูกค้าจับหน่อยแล้ว เออลูกค้าอยากจับให้ลูกค้าจับไม่มีครับพี่เลี้ยงเก็บไว้ก่อนครับ จบจากการแสดงเสร็จแล้วครับสามารถลงมาติดต่อได้นะครับโปรแกรมที่สามนี้ครับเป็นการยิงจุดโทษครับจำนวนสามลูกกัน โปรแกรมที่สามนี้ครับขอแขกผู้เกียรติอีกสักหนึ่งท่านนะครับลงมาเป็นผู้รักษาประตูครับ มีไหมครับ ลงมาร่วมสนุกกันนะครับคุณยายบุญมีของเราก็จะมาเดินก้าวข้ามผ่านควานช้างของเรากันนะครับ มีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือนะครับเตรียมเก็บรูปเก็บภาพกันได้นะครับเพราะท่านอาจจะได้ช็อตเด็ดนะครับช้างเหยียบคนตายนะครับ เอาไม่เหยียบเนาะไม่เหยียบนะ ช้างไม่เอาคน เอาแล้วครับเดินไปแล้วก็ต้องเดินกลับครับผม ถ่ายรูปคู่กับช้างกันนะครับ หรือว่าท่านใดครับอยากจะซื้อกล้วยซื้ออาหารป้อนช้างนะครับเรียนเชิญกันได้นะครับที่ซุ้มขายกล้วยของเรากัน
อันนี้คือ